สถานการณ์ผู้สูงอายุในไทย พบว่ามีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นปีละ 500,000 คน คาดว่าในปี 2568 ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ โดยจะมีผู้สูงอายุ 1 คนในประชากรทุกๆ 5 คน ล่าสุดมีผู้สูงอายุติดเตียง ติดบ้าน และต้องพึ่งพิงคนอื่นช่วยดูแลกว่า 1 ล้านคน ในปี 2568 ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว มีผู้สูงอายุกว่า 14 ล้านคน ผลสำรวจล่าสุด มีผู้สูงอายุกว่า 1 ล้านคนที่สุขภาพไม่ดี นอนติดเตียง ต้องพึ่งคนอื่นดูแล ชี้แนวโน้ม มีผู้สูงอายุอยู่ลำพัง ไร้ลูกหลานดูแลเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดความต้องการบุคลากรทางด้านการแพทย์สูง
สวัสดีครับผมนายแพทย์พินิจเวชพานิช ผมเป็นศัลยแพทย์กระดูกทำงานในจังหวัดอุดรธานีมากว่า 30 ปี เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งโรงเรียนพรการุณบริบาล นอกจากผมแล้วเนี่ยจะมี นายแพทย์พศวัตรเวชพานิช ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ครอบครัว และก็ทันตแพทย์อีกสองท่านคือทันตแพทย์หญิงสศิธร และก็ทันตแพทย์นิตินัยทั้งสองท่านก็เป็นทันตแพทย์ที่ทำงานอยู่ในจังหวัดอุดรธานีมา กว่า 30 ปีเช่นกันครับ ครับเนื่องจากที่เราทราบแล้วว่าสังคมประเทศไทยเนี่ยจะมี แนวโน้มจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งบุคลากรที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างแพทย์กับคนไข้ก็คือผู้ช่วย ซึ่งผู้ช่วยดีๆเนี่ยจะทำให้ งานทางด้านสาธารณสุขของเราเนี่ย ประสบความสำเร็จ คนไข้สามารถที่จะได้รับประโยชน์จากแพทย์และทันตแพทย์ หรือบุคลากรทางด้านอื่นๆได้อย่างเต็มที่ ผู้ช่วยพยาบาลคือบุคคลที่ใกล้ชิดคนไข้ที่สุด จะเป็นคนช่วยแพทย์ช่วยพยาบาลช่วยทันตแพทย์ให้เขาทำหน้าที่บริการคนไข้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หน้าที่ผู้ช่วยพยาบาลคือคนที่ทำตามคำสั่งของแพทย์ของพยาบาลของทันตแพทย์เพื่อไปปฏิบัติต่อคนไข้ทำให้คนไข้ได้รับประโยชน์ในการรักษาพยาบาลมากที่สุด เรียนไม่ยากครับ เพราะว่าเป็นการปฏิบัติงานซะส่วนใหญ่เราจะ ดัดแปลงทฤษฎี ซึ่งเป็นเรื่องทางการแพทย์ เอามาเป็นภาคปฏิบัติ เน้นการปฏิบัติที่ทุกคนสามารถเอาไปปฏิบัติได้จริงครับ เรียนได้ครับเพราะว่าคุณครูเขาจะสอดแทรกการปฏิบัติกับภาษาอังกฤษเนี่ยทำให้เราจำได้โดยอัตโนมัติ โรงเรียนของเรา นำการแพทย์ที่ยุ่งยาก มาประยุกต์ในการสอนโดยใช้เทคโนโลยี โดยใช้การปฏิบัติงาน ทำให้นักเรียนสามารถที่จะเข้าใจ และปฏิบัติงาน ได้จริง นักเรียนของเราที่จบมาสามารถทำงานได้ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยที่ เราเปิดบริษัทเฝ้าไข้ ซึ่งเป็นหลักประกันได้ว่านักเรียนของเราเนี่ย จบมามีงานทำแน่นอนครับ